นอนใกล้ๆโชคหน่อยไม่ได้เหรอ
ตาอม
อย่าอมนิ้วลูกสกปรก
เดี๋ยวขึ้นลงกันนะ หนัก
แม่มันไปใส่ล่ะ
ตลาด ตลาดข้าง
หืม นอนใกล้ๆโชคไม่ได้เหรอ เออนั่นกิ้งเข้าไปเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ ขอจุ๊บหน่อยเลยอือหืออือหือ นั่น โชคไม่ชอบเว้ย โชคไม่ชอบแล้วคุณมาทางนี้ คุณเข้ามาทางนี้แล้วคุณ เขาเข้าบ้านแล้ว ไม่ไปหรอกลูกขี้โคลนทางนู้นไม่ไปหรอกมันจะไปกินหญ้า มาทางนี้มาทางนี้เอากิ้งเลยเออเออนั่นนั่น กิ้งกลับมานี่ กลับมาหาแม่นี่ กลับมา คุณ ยังยังยัง มันขี้โคลนแน่นั่น มันจะไปหากินหญ้าไง ขี้โคลนขี้โคลน อืมอืม เอ้ย มุดเข้าไปจนได้ฮะ สิมาจักมือแล้วนะ
ห้าเทอมไม่ได้
สิเมื่อเมื่อใด
ถ้าลีโอปิดเทอมเข้าไปตอนไป
ฮะ
ลีโอปิดเทอมมันยังกลับบ้านพร้อมกัน
เอาบอกอยู่นี่มาเลี้ยงหลานให้เขาสิ มาเถอะลูกมามันไม่ต้องกินขนาดนั้นหรอกย่านั่น มาเร็ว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  เร็วเร็ว มามาเสียงอุ้ยอุ้ย มาเร็วเร็วเข้าบ้าน เฮ้ยมา มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็วเห็นไหมเสียงกิ่งเร็วเร็วเร็วเข้า มามาเดี๋ยวรถจะชนเอาเร็วเร็ว คุณ มาเหอะมาเหอะเข้าบ้านเหอะ ไป มาเข้าเร็วเร็วพอแล้วไปลูกไปเข้าบ้าน ไม่นอนอ่ะไม่นอน ไปเร็วเร็วเข้าบ้านเดินเดินเดิน ไม่มีนอนอ่ะเดินเดินน่ะน่ะน่ะ ไปทางนู้น <laughs> ไปเร็ว แน่ ฝนมันจะตกแล้วน่ะนั่นน่ะเร็วเข้า ลุก เดินเดินลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกเอ้า ลุกเร็วเร็วเฮ้ยไว ไวไวเข้าบ้าน ไวไว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพ่อมึงออกมาตีเฮ้ย อืม แวะตรงไหนอีก ไปเลยเข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเลยนะ ไปเลยไปหาตาออดนู่นปะ พอพอพอเฮ้ยตาออดกลับไปแล้วนู่น เฮ้ยตาออดกลับไปแล้วมาดูสิ เห็นไหมเขากลับไปแล้ว ไอ้ถังมันกินง่ายก็ไม่กินเนาะ เห็นไหม พ่อมึงกวนประสาทนะ มาเอาขยะมาแล้วมันก็ไปทิ้งนะ ไอ้จอย อีจอย เนี่ยอีจอยเนี่ย นะ ใช่เปล่าแค่อีจอยไหมมึงอ่ะ